เลขชุดนี้97นี่ กับ484เป็นงวดไทยซื้อท่องไหมว่าไทยดอก
เออ
ซื้อเส้นไหมไปเลย
ซื้อเสร็จไหมไปรถ
ซื้อแมนบอแมนอยู่ถือแล้วเขาว่าสั่น
เออ
เออ ก็เลยมาหาจะนี่
ตัวไหน
484
ถือแล้ว
ถือแล้ว
ปาดโท
แมนอยู่ถือแล้ว
โอ้
พวกเขาเอาหันเนาะ
เออ ปาดโท
อันนี้เป็น 684
ฝันติฝันติ
ฝันนี่
เอ้า
ฝันมือขึ้นมาดมาด
จำรถซื้อวะ
เฮ้ยจำแล้วรถนะเออ
ติ
จำต่อรอบต่อจำอีก
โอ้โธ
จำแล้วจำแล้ว
จำแล้วจำอีก
โอ้
แต่ว่าหันในใจเหมือนอยู่ กำลังผ่
เออ
อนรถเจ้าของขี่
โอ้
เอารถเจ้าของไปจำ
ไปป้อมใส่ตัวนี้ตีนี่
ป้อมใส่484นี่
โอ้ไปเติมน้ำมันวะตี
ไปเติมน้ำมัน
โอ้
ขี่รถไป
เออ
บ้านนี้ก็สิมั่นใจเด้อ
เป็นได้ไหนว่าไปฟังดู
เพราะว่ามีคนขึ้นไปนั่งรถ4คน
โอ้
เติมน้ำมันเสร็จแล้วเจ้าของค่าเติมน้ำมันอยู่
อ่ะ
เติมน้ำมันเสร็จแล้วปุ๊บปิดปั๊บเหลียวเบิ่งเลขปุ๊บเห็น3ตัว484แล้วถามเขาแม่นบ่สั่นว่าแม่นอยู่ถือแล้วว่าสั่น
โอ้
ผู้คนที่สี่ขึ้นไปขับรถนี้อะไรขับรถเจ้าของหนี
เออ
เอ้า ทะเบียนมันก็84คนก็ขึ้น4คน
ทะเบียนตัวไหนเนี่ย
84
9584
ปาด584
584
แต่ฝันได้484
ฝันได้484
โอ้
ลอตเตอรี่มี684บัดเนี่ย
โอ้ลอตเตอรี่มี684 มาพอดีพี่น้อง
เออ
มาพอดีลอตเตอรี่
เออขึ้น
ปาด
บัด
กลางเลย
โทบาทไปได้ไหน
เออ
ผ้ากลางใส่รถบัดนี้
เออ ปาดโทมาแล้วบัดลอตเตอรี่
ทะเบียนรถหาแต่เป็นฝันได้ที่
เออ
หลักร้อยอ่ะ
ลอตเตอรี่ก็มาแล้วพี่น้อง
นั่นเนี่ย
ลอตเตอ
ลอตเตอรี่ก็มาพอดี
รี่ทำเป็น 684
เออ
นะ เป็นจังไดบาทนี่
กะเลย โอ้ยเอานี่มัน44โอ้ยมัน443เนาะ
มัน 44
เออ
เออมันเก่า44สบาทนี่
เออ
สิไปหาเอาตัวนี้ใจเดียว
โอ้คือสิหาเลาะหมดเมืองได้ยังนี่
โอ้ยออกจากนี้ปุ๊บนี่เลาะหาซื้อเลย
ที่
แบ่งใจเด้แบ่งใจเอา
บ่แบ่ง
ฮะ
เลขมันออกตัวเดียวมันบออกหลายตัว
ที่
เออ เลขมันออกตัวเดียวเลย 484
เอา สามประตูเท่านั้นต้น
3ประตู
โอ
2 ตัวก็48 84กับ 44 มีแค่นั้น
้ อ่ะ มีแค่นั้น โอ้โธ่
มีอยู่เนี่ยสองตัว
เออ
48
โอ
44
เท่านั้น
้
84
เออ
บ่มีหลายตัว
เออ
2ตัวก็ได้แล้ว
โอ
ห่วย 97มันอยู่ที่ดินพุ่นเนาะ
้ เออเอาก็เจ็บไปใส่อีก
เอ้า97กับฝันนี่ละฝันต่อเนื่องไม่เรื่อยเนี่ย
ว่าโธ
ฝันต่อเรื่องมันเรื่อยปุ๊บก็ขึ้นมา
อืม
ถอยรถลงไปไปตกลงสระ
อ่า
สระกับซีแก
ถอยรถอีกแล้ว
เออถอยรถอีกแล้วถอยรถพ่วงได้ป่ะนี่รถพ่วงแก้เขา
เอ้าที่ว่าเป็นรถคันนี้ตี
บออันตอนนี้มันก็ฝันว่าเหาะ
เออ
อุ้ยเหาะงามเหาะไปห่อนเดียว
เออ
ขับเอารถ พ่วงถอยออกจากโกดังเขาใส่เขาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ถอยถอยถอยมาไปตกสระ
อืม
มันแคบนะถ้ามันแคบนะ
อ่ะ
ถอยลงสระเลยอยู่ซ่องมั่ง
อืม
แต่นี่การเลย บัดนี้ขึ้นมาลงมาจากรถแล้วมันไปยืนมือเจ้าของ
อ่ะ
ขอโทษขออภัยบ่ได้บอกหยาบเด้อครับเด้อ
อืม
โป้ตีนเจ้าของหัน
หือ
รูปไปก็บอกรูปก็บอกมีเลข97ตัวเดียว
ที่ติดอยู่หั่น
ติดอยู่เล็บอยู่เล็บ
อยู่เล็บ
เล็บก็คือจังเล็บใหญ่ๆนี่แหมตัวบักใหญ่ได้97นะ
เออ ปาดโธ่
ปานว่าเล็บสร้างคนละคน
เออ
97ตัวเดียว
โอ
ก็เลยว่าคือฝันงวดก่อนนี่
้ อืม
ไอ้ผีมา ทะเลาะกันผีมาแย่งกันบอกเลข
อืม
197 791หั่น
อ่ะ
มันบ่แม่น3ตัวที่มันสิแม่น2ตัวที่ว่าซั่น
โอ
ก็เลยเห็น97ตัวเดียว
้ อ่ะ
ก็เลยมั่นใจ97ล่าง
โอ้
บนก็คือ484
อ่ะ
เม็ดเดียว
ครับผม
บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว
เออ
ไปหมุนเอา ครับ
งวดวันที่1 สิงหานี่
งวดวันที่ 1สิงหาคม2568นี่นะครับ
อ้าวใครที่ตามพ่อไสวอยู่ได้พี่น้องเด้อ
ครับผม เม็ดเดียวเลยครับ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
โอ
ฟัน้ธงเลยเมื่อนี่
เออ
48497ล่าง
ปาดโถ
3ตัวนี้บนอย่างเดียวครับไปหมุนเอา3ทีนัง
อ่า อ่า
แล้ว2ตัวกลับเอา
อืม
97มี67นำเด้ออย่าลืมคืองวดที่ก่อนนี่งวดก่อนบ่ล่ะ
เอ๊ะ เต้
129 มันออก26ก็เห็นบ่
เออ <laughs>
นั่นหลายงวดนั้นจำท้องซื้อ
เออจำสร้างเสื้ออ้วนอ่ะ
จำท้องซื้อดีตัวมันเหลือไม่ได้ซื้องวดนี้น้ำยังเหลืออยู่
โอ้โถยังเหลืออยู่ โอ้
ยังพัดเบิด
เออ
งวดนี้สิไทยท้องเด้อ
เอาตี
เลขชุดนี้97นี่ กับ484เป็นงวดไทยซื้อท้องไหมว่าไทยดอก
เออ
ซื้อเส้นไหมไปเลย
สี่เสร็จไหมไปรถ
ซื้อเส้นไหมรถตั้งใจไว้แล้ว3 บาท
โอ้
เสียเอา3 บาทท้อง
150,000พูดแล้ว
150,000พุ่นแล้ว150,000กว่าพุ่นแล้ว
เออ
แล้วก็แหวนเด้แหวนบาทหนึ่งนี่เด้
ฟัง เออ
แหวนอีกบาทหนึ่งก็จะเป็น200,000กว่าตัว
ตีแหวนพร้อมตี
แหวนพร้อมนี่เด้
โอ้
แหวนกับไป
ตี
ท้องกับไป
ใส่กระเหลือ
สอยกับบ่เหลือ
โอ้ตี
บาทนี่สีซื้อไหม
โอ้สิเอาใหญ่ก็เก้าบาทเนี่ย
สีเอาใหญ่กว่าเขา
โอ้มันเอามาไว้มันดำมันลอก
มัน
มัน
เฮียกัด
เออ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 
เฮียกัดมันจอย
เออ
ก็เลยขายไปเปลี่ยนเอาไหมเห็นนี่
เดือนชนเดือนเลยเฮา
เดือนชนเดือนเลย
เซ็นละเดือนเนาะ
สิ้นละเดือน ขามันได้หลายกว่าหันนะ
ไปเลย
ก็สิได้5 บาทพุ่นละว่า
โอ
แต่ว่าตั้งความตั้งใจเอาแหวน
้
บาทหนึ่งขึ้นก่อน
อ่า
ซอยเอา3 บาทขึ้นก่อน
โอ้โถ
เอาแค่นี้ก่อนบ่หลายอย่าลืม
อ่า เฮ้อ
97ล่าง
อืม
484บน
โอ้
มัน3ตัวมันต้องเป็นบนละ2ตัวมันต้องเป็นล่างละเพราะว่าเดี๋ยวเห็นอยู่โปรตีนเดี๋ยวฟังเนาะ
อ่า
มันว่ามันอยู่อื่นเนี่ยมันเขียนสิมันบ่มีไฟไม่เขียนไว้ดอกมันเห็นเอง
เขาว่าแม่นแล้วถือแล้ว เติมน้ำมัน
ไปเติมน้ำมันนี่
อ่า
แมนบ่อัน484นี่แมนอยู่ถือแล้ว
โอ้
เขาว่าสั้นไหม
ปาดโท
โอ้มันถือแล้วสิยมมันตัว
มันจะค่าหยังเตี้ย
มันสิค่าหยังบัดนี้
โอ้
สำหรับตัว484นี่ ตัวเดียว 2,000
ซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้ว97นี่
อ่า
ตัวเดียว 3,000
ป๊าดโธ่
ตัวเดียวล่างนะครับ ล่างนะครับผม ไม่ใช่บน
ทองซื้อหลายปานนั้น ได้ตื้มรุ่นเลย
เออ
ตัวเดียวเลย มันเป็น 3,000 3,600 ครับ ตัวเดียวหั่น 3,600
อ่ะ
ทอง
ปาดโธ่
3,600 นี่ก็ได้ทองแล้ว คันมันออกล่างได้แล้ว คันมันออกบนสามตัวนี่ปุ๊บ ไปฮอดฟอร์จูเนอร์
โอ้โธ่
โอ้ย
เออ
เพราะว่ามันไปบ่ได้ เครียดหลาย
เออ
มองได้ขี้ตมเข้าไปนำเขาบ่ได้
เออ
มันได้ย่าง
หน้าฝนทุลักทุเลสิ
เออ มันได้ย่างไป
ครับ
เขาเลยขี่รถจวดๆ เข้าไป เจ้าของน่ะ
เออ
จอดไว้หนทาง ไม่ได้ย่างไป บ่ทันเขาจักเทื่อ
เออ
เออ แต่นี่เครียดแฮงบัดนี้เออ
เออ
วะ มันสิบ่ได้จักเทื่อบ่ซั่นดอกว่า
เออ ในใจ วาสนานี่เตี้ย
เออ วาสนานี่
เออ ก็เลย
เป็นน้ำบุญวาสนาเด้อ
ก็เลยหาลอตเตอรี่ไว้
เออ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ บ่แม่นเว้าให้เชื่อเด้ ผู้ใดเชื่อก็ค่อยจัด ผู้ใดขัดก็ผ่านไป
เออ ให้เป็นแนวทางเนาะ
ให้เป็นแนวทางซื่อๆ แต่ว่าส่วนตัวของเจ้าของนี่ เรียบร้อย
เออ ทุ่มอยู่แล้ว
ทุ่มแล้ว เพราะความฝันของเจ้าของ
สิดังมาใส่กระซัง
บ่เกี่ยวกับความฝัน บ่เกี่ยวกับของผู้อื่น ดังมาจากไหนไม่เกี่ยว
โอ้
เจ้าสิดังมาจากทางใดข่อยบ่เกี่ยว เพราะเจ้าก็บ่ฮู้จัก ข่อยก็ยังบ่ฮู้จัก
เจ้าสิถือว่า 10 งวดเรื่องของเจ้า
บ่สนใจ
โอ้
ของข่อยผู้เดียว
โอ้โธ่
งวดนี้ เอาแคนๆ ไปโลด
เอา
484
ครับผม
สองตัวล่าง 97 เอาหัวลงจักหน่อย 6 เกต
กันไว้จักหน่อย
กันไว้จักหน่อย คือตัวกันคือ 6 เกต เพราะว่าผู้ฝันก็กันไว้แล้ว แต่ว่าตัวนี้บ่ต้องกันคือ 484 นี่
ครับผม
บ่ต้องกันมัน
บ่มีตัวที่หลีกหนี หนีบ่ม่อม
หนีไปไสบ่พ้น สิออก 844 448 ก็หนีบ่พ้น
โอ้โธ่
ข่อยเอาไว้แล้ว
เออ
ตัวละ 2,000 แล้ว
เอา
สิเห็นเงินล้านบัดนี้ล่ะ
เอาครับผม เอา
โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เอาตามเด้อพี่น้องเด้อ ใครตามพ่อไสวครับผม
ผม